หลังจากเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะทางโครงการทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข 35 สายธนบุรีปากท่อตอนทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนเอกชัยตอน 3 พระราม 2 ตอน 3 ได้ปิดถนนเข้าเอกชัยบริเวณตลาดมหาชัยเมืองใหม่เลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าเมืองมหาชัยและสมุทรสาครเพื่อดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภคเป็นการเตรียมการก่อสร้างถนนใหม่ตั้งแต่หน้าศูนย์นิสสันหน้ามหาชัยเมืองใหม่ไปจนถึงหน้าปั๊มแก๊สโดยจะขยายออกไปอีก1ช่องจราจรเป็น2ช่องจราจรค่ะแต่เนื่องจากโครงการได้ดำเนินการเข้าพื้นที่และปฏิบัติงานไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาครั้งที่ 1 แต่ว่ายังรื้อย้ายสาธารณูปโภคไม่สำเร็จจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปิดการจราจรเข้าถนนเอกชัยเป็นครั้งที่ 2 ในวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาคาดว่าทั้งหมดประมาณ 5 ครั้งซึ่งใช้เวลา 4-5 เดือนจึงขอให้ผู้ใช้รถโปรดหลีกเลี่ยงทางคู่ขนานโดยให้ไปใช้ทางหลักแทนตามวันและเวลาดังกล่าวซึ่งช่วงเวลาปฏิบัติงานก็คือตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาการไฟฟ้าจะต้องมีการตัดกระแสไฟทำให้ไฟฟ้าดับในพื้นที่ดังกล่าวจึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยค่ะทั้งนี้อุปสรรคในการดำเนินงานเป็นเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ต้องรอเวลาแต่ปัจจุบันได้ดำเนินการแล้วเสร็จคงเหลือแต่การวางแผนทำงานเร่งรัดงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคประกอบกับหลักๆเมื่อมีการรื้อย้ายสาธารณูปโภคการไฟฟ้าจะต้องมีการดับไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยในการทำงานก็อาจจะทำให้มีผลกระทบกับผู้ใช้ไฟและประชาชนจึงพยายามเร่งงานให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ